สวัสดีครับ ชาวราศีเมษครับ มาดูกันครับในคลิปนี้นะครับว่าหลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ ราหูย้าย ประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งครับจากนี้เนี่ย จะส่งผลอย่างไรต่อชีวิตของคุณบ้างนะครับ เรามาวางแผนกันเนาะว่า ดาวราหูย้ายเนี่ยนะครับ คุณจะเตรียมตัวอย่างไรนะครับ หรือเอ่อจะเตรียมพลังงานของตัวคุณอย่างไรนะครับ ชาวราศีเมษก็มาดูกันเพราะว่า ดาวราหูย้ายทีหนึ่งเนี่ยย้ายตำแหน่งนะครับ หรือว่าย้ายราศีเนี่ยก็คือทุกๆ สิบแปด ปีเนาะซึ่ง วันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้นะครับ ก็จะเคลื่อนย้ายแล้วก็จะอยู่ใน เรือนนะครับ หรืออยู่ในราศีนะครับหนึ่งเนี่ยไปอีก สิบแปด ปีก็อาจจะส่งผลนะครับต่อ พลังงานของคุณอย่างไรบ้างนะครับ ก็มาดูกันผมใช้ศาสตร์ Oracle นะครับกับไพ่ทาโร่นะครับ ดังนั้นก็ ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟังนะครับ ถึงแม้ว่าราหูย้ายดวงดาวย้ายนะครับ อะไรก็ตามเนี่ย อิทธิพลเนี่ยมันส่งถึงเราอยู่แล้วนะครับ แต่คุณมีฟรีวิลครับ คุณมีเจตจำนงอิสระครับที่อยู่เหนือนะครับ กว่านั้นก็คือคุณสามารถที่จะกำหนดดวงของตัวคุณเองได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ราหูย้ายนะครับ ส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้าง Scorpio ครับ การเปลี่ยนแปลงครับ transformation ครับ ชาวราศีเมษนะครับหลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ ปีครึ่งจากนี้ครับ เตรียมตัวอย่างไรนะครับ Ninth House ครับ Exploration ครับ มีเกณฑ์การเดินทางสำหรับคุณนะครับ ต้องบอกว่า ราหูย้ายครั้งนี้เนี่ยนะครับชาวชาวราศีเมษอาจจะไปกระตุ้นคุณครับให้เกิดทิศทางการเดินทางการวางแผนเกิดการลอกคราบครับทางจิตวิญญาณของตัวคุณ เกิดการอัปเกรดตัวคุณไปสู่เวอร์ชั่นใหม่ๆ มันมันไม่ได้อยู่จุดเดิมแล้วครับแต่จิตวิญญาณของคุณเนี่ยเหมือนพัฒนาเติบโตไปสู่จุดใหม่ บางคนในเฮาส์ครับหรือเรือนที่เก้าเนี่ยเป็นในเรื่องราวของการเดินทางการศึกษาการเรียนต่อนะครับ หรือในเรื่องราวของเป้าหมายทางการงานนะครับ เป้าหมายทางอาชีพที่เติบโตก็ได้นะครับ มันมีเกณฑ์นะครับที่ หลายๆคนเนาะชาวราศีเมษ ทำเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ยมันอาจจะได้สำหรับคุณก็ได้นะครับ ดังนั้นการเตรียมวีซ่าการไปเรียนนะครับ work and travel ต่างๆ ตรงเนี้ยมันก็มีแนวโน้มครับที่จะได้ แล้วก็มี Polar Athena ครับ Think ครับความคิดเนาะต้องบอกว่าความคิดนะครับของคุณอาจจะเกิดไอเดียดีๆ เกิดไอเดียใหม่ๆให้กับตัวคุณก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับในไพ่ใบนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงในเรื่องราวของการคิดบวก หรือการมองโลกในแง่ดีนะครับ การมี positive energy การคิดถึงชีวิตที่ดี มุมมองที่ดีนะครับของชีวิตของคุณก็ได้ หรือไพ่ใบนี้อาจจะพูดถึงศักยภาพความสามารถนะครับของคุณในการเติบโตนะครับ หรือคุณจะเจอบททดสอบตัวคุณเองอะเพื่อให้คุณเนี่ยก้าวไปสู่ในการเขาเรียกว่าในไพ่ใบนี้มันเป็นเหมือนมงกุฎเนาะอาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่อาจจะเป็น leader อาจจะเป็นผู้นำนะครับ ก็ได้มันมีแนวโน้มแบบนี้ที่ขึ้นมา เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า ดาวราหูย้ายนะครับ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้เนี่ยนะครับ หนึ่งปีครึ่งจะมีอิทธิพลอะไรนะครับ เข้ามามีเกณฑ์พลังงานอะไรเข้ามาครับ ชาวราศีเมษหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาดาวราหูย้ายครับ ชาวราศีเมษเตรียมตัวอย่างไร เตรียมพลังงานอย่างไรนะครับ หล่นมาสามใบ Uncovering Treasure ครับ Beneath the Surface Lay Great Bounty ครับ คุณจะได้ค้นพบศักยภาพแน่นอนนะครับ ได้ค้นพบพรสวรรค์คืออยู่ๆคุณอาจจะไปเจอความสามารถอะไรบางอย่างก็ได้ที่สร้างงานสร้างอาชีพให้คุณนะครับ เอออาจจะเป็นความสามารถนะครับในการ เล่นกีฬา ความสามารถในการเป็นกูรูในบางสิ่งบางอย่าง ความสามารถในการทำนายนะครับทายทักบางอย่างก็ได้นะครับ เออในลักษณะประมาณนี้แล้วก็มี Voyage of the Heart ครับ Love flow to you Love flow to you and to you ครับ มันเป็นพลังงานของความรัก ผมรู้สึกว่าอิทธิพลของราหูเนี่ยที่เคลื่อนย้ายครับ ปีครึ่งจากนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพลังงานของความรัก มันมาจากตัวคุณจริงๆนะครับ ความรักที่คุณมีแบ่งปันออกไป คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆกลับเข้ามาได้เหมือนกันครับ แล้วก็มี choosing your path ครับ all is possible ครับ เส้นทางเปิดออก การผจญภัยเปิดออกนะครับ คุณจะได้เข้าถึงนะครับ หรือเจอประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ เจอความท้าทายใหม่ๆ แน่นอนว่าภูเขาเนี่ยมันเปรียบเสมือน challenge เปรียบเสมือนบททดสอบ และไพ่ใบนี้คือบางคนอาจจะเลือกเส้นทาง อาจจะมีความเป็นไปได้ใหม่ๆ เส้นทางใหม่อาจจะเปิดออกให้กับคุณ คือคุณจะไม่ได้อยู่ในจุดเดิมๆอ่ะ มัน มัน มันถึงเวลาออกจาก safe zone สำหรับบางคนแล้วก็ได้ เนี่ย อย่างที่ผมบอกว่ามันคือการลอกคราบทางจิตวิญญาณ มันคือการเปลี่ยนแปลง transformation บางอย่าง แล้วก็ใน House อ่ะ มันพูดถึงการเดินทาง การเรียนต่อ การศึกษา หรือการออกไปผจญไป ออกไปทำอะไรใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับการงานต่างๆของคุณนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า หลัง สิบเก้า อ่า หลัง สิบเจ็ด ตุลานี้นะครับ ปีครึ่งนะครับ อิทธิพลของราหูเนี่ยเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีเมษคุณจะเตรียมตัวอย่างไร King of Wands ครับ มันมีไฟอย่างที่ผมบอกว่าเหมือนมีมีแรงบันดาลใจอ่ะเหมือนชาวราศีเมษถูกกระตุ้นครับให้ไม่อยู่ที่เดิม ให้ออกไปไม่ได้อยู่จุดเดิม คุณอาจจะเจออะไรที่มัน มันบีบคั้นคุณนะครับ ให้คุณแบบเฮ้ยออกไปทำออกไปใช้ชีวิตลองออกไปทำอะไรใหม่ๆดูนะครับ มีตำแหน่งอ่าเขาเรียกว่ามีพลังอำนาจนะครับ ในเรื่องของบารมีนะครับ ในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จก็ได้ ขออนุญาตเลื่อนกล้องแป๊บหนึ่ง Five of Cups ครับ Seven of Coins ครับ Ten of Wands ครับ อืม มีความโดดเด่นในเรื่องราวของบ้าน การมั่นหมาย การแต่งงานนะครับ Six of Cups ครับ King of Cups ครับ ดูหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลา ผมรู้สึกว่าคุณเติบโตขึ้นจริงๆครับ คุณเติบโตขึ้นทั้งในเชิงของกายภาพของคุณนะก็คือการทำงานนะครับ การพัฒนาตัวเองนะครับ ในจิตวิญญาณคุณก็เติบโตขึ้น คุณมีความสุขมากขึ้น คุณสามารถที่จะ control อารมณ์ของตัวเองมากขึ้น คุณจะเป็นผู้รู้ครับในตัวเองมากขึ้น หรือมีความ awareness ครับ รู้ตัวในตัวเองมากขึ้นก็ได้ โอเค Ten of Swords ครับ ความสัมพันธ์บางอย่างที่มันไม่ใช่มันจะจบลงจริงๆครับ Ten of Swords มันมาอยู่ในตำแหน่งที่ ในตำแหน่งที่เป็นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ความรักอะ่ะ ผมรู้สึกว่าไพ่อะมันกำลังบอกครับกับคุณว่าราหูย้ายตรงเนี้ยมันส่งผลให้ความรักที่เป็นมลพิษ ความรักที่ไม่ดีความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ความสัมพันธ์ที่แย่ๆ มันจะจบลงครับ มันต้องจบลงเพื่ออะไร เพื่อให้คุณได้เริ่มต้นใหม่ เพื่อให้คุณได้ก้าวต่อไปครับ เพื่อให้คุณได้รักตัวเองมากขึ้น <coughs> มันเหมือนคุณไม่ได้อยู่จุดเดิม มันเหมือนคุณแบบเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะครับ เนี่ย Ace of Cups ครับ อะไรที่มันไม่ใช่มันจะออกไปสำหรับคุณแน่นอน The Moon ครับ การตัดสินใจความกังวลนะครับ ความกังวลต่างๆมันเกิดขึ้นมาจาก อ๋อ อันนี้หล่นมาเองเนาะ <laughs> ผมเอาเลยแล้วกัน <laughs> อยู่หล่นมา สองใบนะครับ <coughs> หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาครับ ราหูย้ายนะครับ ปีครึ่งจากนี้เนี่ย คุณเตรียมตัวอย่างไร Ace of Swords ครับ ทิศทางใหม่ ไอเดียใหม่ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันจะมีกระบวนการของการตื่นรู้สำหรับบางคนด้วย Hermit ครับ ปีครึ่งจากนี้นะครับ ความสงบจากภายในครับ มันจะมีช่วงระยะเวลาที่คุณเจอบททดสอบ หลายๆคนอาจจะกำลังเจออยู่ก็ได้นะครับ แต่หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้คุณจะตื่นรู้ครับ คุณจะตื่นรู้ในพลังงานของตัวคุณเอง คุณจะตื่นรู้ในคุณค่าของตัวเอง คุณจะตื่นรู้ว่า เฮ้ย เงิน ความทุกข์เรื่องเงิน ความไม่สบายใจเรื่องเงินนะครับ ต่างๆ มันมีสาเหตุเกิดขึ้นมาจากอะไร คุณจะเข้าใจมัน เหมือนคุณจะหาหนังสือเจอ หรือหาวิธีที่จะ เขาเรียกว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องการเงิน ความทุกข์เรื่องเงิน ซึ่งมันมี มันอยู่ในตำแหน่งของ Five of Cups คือ บางคนอาจจะเคยล้มเหลวมา แล้วคุณอาจจะมีความกลัวว่าคุณอาจจะทำล้มเหลวอีกนะครับ แต่หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้มันคือการเปลี่ยนทิศทางมุมมองใหม่เกี่ยวกับการเงิน ไม่อยากให้คุณเชื่อ หรือไม่อยากให้คุณมี mindset เรื่องเงินเกี่ยวกับความขาดแคลนอีกแล้ว ผมรู้สึกแบบนั้นอ่ะ มันเหมือนคุณต้องใช้ปัญญาในตัวเองมากขึ้น คือพลังงานของการเงินคุณต้องเข้าใจว่าตอนนี้มันเป็นยุค New Age ยุคพลังงานใหม่ ดังนั้นความเชื่อเก่าๆเกี่ยวกับเรื่องเงินมันอาจจะใช้ไม่ได้ หรือการบริหารจัดการการเงินแบบเดิมๆแบบออมเงินนะครับ เพื่อได้ เก็บออมเก็บออมเก็บออมอย่างเดียวมันอาจไม่ใช่นะครับ มันอาจจะเป็นวิธีการลงทุนใหม่ๆ เดี๋ยวนี้มันมีการลงทุนใหม่ๆเยอะแยะมากมายนะครับ และมันจะสร้างการเติบโตให้กับคุณ ผมต้องบอกว่านะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับคุณอีก คือเงินการลงทุนต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาและในหนึ่งปีครึ่งจากนี้ผมรู้สึกว่ามันจะมีการเติบโตของทิศทางการเงินนะครับ ที่ดีให้กับคุณ คุณจะได้มีความสุขกับงาน งานที่ไม่ใช่มันก็จะจบลง คุณจะได้พบเจองานใหม่นะครับ ไปอยู่ในงานที่งานใหม่ตรงนี้นะครับ มันอาจจะเป็นงานที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คุณมากก็ได้นะครับ หรือมันอาจจะเป็นงานที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้แหละที่ฉันเฝ้ารอ มันอาจจะเป็นงานประจำ มันอาจจะเป็นธุรกิจของคุณก็ได้ แต่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคุณ มันเติบ มันตอบโจทย์ความสุขของคุณนะครับ หรือมันมีพลังงานนะครับในเรื่องราวของการดึงดูดเงินเข้ามาด้วย ความขาดแคลนนะครับ หรือมุมมองเงินในการขาดแคลน หรือความกลัวเนี่ย มันทำให้คุณขาดแคลนเงินเหมือนกัน แต่ถ้าคุณมองมันว่ามันมีโอกาสของการเจริญเติบโตอยู่ แล้วคุณเห็นลู่ทางเห็นช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับตัวคุณเอง เหมือนไพ่ก็แนะนำให้คุณ take action ครับ หรือลงมือทำเลยนะครับ อย่ารอนะครับ เพราะว่าหลังจาก สิบเจ็ด ตุลาคมนี้มันอาจจะเป็นจังหวะเวลาของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับสำหรับชาวราศีเมษก็ได้ ในเรื่องสุขภาพอะครับ ผมรู้สึกว่า ถ้าคุณใส่ใจในเรื่องราวของการดูแลออกกำลังกาย การทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ในเรื่องราวของสุขภาวะอารมณ์ของคุณ สุขภาพจิตของคุณให้อยู่ในพลังงานที่ดีเนี่ย สุขภาพของคุณไม่น่าเป็นห่วง หนึ่ง ปีครึ่งหลังจากนี้นะครับ มันขอบคุณ มันสำนึกรู้คุณนะครับ ร่างกายสุขภาพของตัวคุณนะครับ มากๆ ผมรู้สึกว่านะครับ หนึ่ง ปีครึ่งจากนี้เนี่ย Ace of Cups ครับ ตรงเนี้ยมันเป็นตำแหน่งของการ เขาเรียกว่ามันเป็นตำแหน่งของ เรื่องราวนะครับของการประกันสุขภาพหรือเงินจากการประกันสุขภาพอะไรต่างๆ เหล่านี้ผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีแนวโน้มนะครับที่คุณอาจจะต้องใช้เงินนะครับหรือ อาจจะต้องทำประกันสุขภาพของตัวคุณก็ได้ Ten of Cups ครับพลังงานของความรักนะครับพลังงานของการ support สนับสนุนจากที่บ้านของคุณมีนะครับดังนั้นกำลังใจไปตกอยู่ที่บ้านของคุณเนาะ เพื่อนพ่อแม่นะครับพี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีนะครับจะคอยช่วยเหลือคอย support สนับสนุนคุณนั่นเองนะครับในเส้นทาง ผมรู้สึกว่านะครับหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้กำลังใจของคุณ passion ของคุณความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณจะทำให้คุณได้รับชัยชนะนะครับ นั่นเอง มีเกณฑ์นะครับโชคลาภได้ไหม ต้องบอกว่า โชคลาภมันมาจากตัวคุณอะเพราะว่า King of Coins อะคือคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวจากตัวเองนะครับแล้วมาอยู่ในตำแหน่งของเป้าหมายความฝันคือจะมีเงินก้อน ดังนั้นในปีหน้าเนี่ยคุณตั้งเป้ากำไรหรือจะมีเงินเก็บเท่าไหร่ คุณสามารถที่จะหยิบมันได้ คุณสามารถที่จะถือมันได้ คุณสามารถที่จะทำมันได้นะครับในลักษณะประมาณนี้ ดังนั้นอาจจะเริ่มเซต เป้าหมายของคุณตั้งแต่หลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลาก็ได้ว่า แผนการในปีหน้าของคุณนะครับ คุณมีแผนอะไรนะครับ แผนด้านสุขภาพ คุณจะฟิตหุ่นยังไงนะครับ แผนด้านการเงินคุณจะเก็บเงินเท่าไหร่นะครับ แผนธุรกิจของคุณจะเป็นยังไงนะครับ มันอาจจะเป็นการเซตระบบวางแผนของคุณเริ่มตั้งแต่หลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้ก็ได้ แล้วก็ผมรู้สึกว่านะครับมันมันมีพลังงานของความของการดึงดูดคู่ที่ดี ความรักที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามา เพราะว่ามันมีการจบความสัมพันธ์ไปแล้ว นั่นแสดงว่าจักรวาลนะครับ หรือการเคลื่อนย้ายของราหูตรงนี้มันส่งผลให้สิ่งที่ไม่ดีออกไป และนำสิ่งที่ดีเข้ามานำ นำเงินนำงานนะครับ หรือนำเส้นทางที่ใช่อ่ะมาให้กับคุณ ดังนั้นเส้นทางที่คุณกำลังเดิน ขอให้คุณเดินด้วยความรักครับ ด้วยความศรัทธาในตัวเอง หลายๆคนอาจจะเจอช่วงฤดูเอ่อฤดูนะครับ Hermit Phase หรือฤดูจำศีลก็คือช่วงเวลาที่จิตวิญญาณของคุณกำลังอัปเกรดนะครับ มันจะเป็นช่วงที่ทุกข์ระทม หดหู่เศร้านะครับ ขอให้คุณ มีสติครับ เพราะนี่คือการเปลี่ยนแปลงระดับพลังงานเชิงจิตวิญญาณของตัวคุณนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ Page of Cups ครับ Page of Cups ตรงนี้เนี่ยอาจจะพูดถึงช่องทางการลงทุน ช่องทางการทำงาน ช่องทางการสร้างรายได้ ช่องทางการหาเงิน ศักยภาพใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆนะครับ ดังนั้นควรลงทุนในตัวเองให้มากๆครับสำหรับชาวราศีเมษหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้ เดี๋ยวลองมาดูเนาะว่าจะมีสัญญาณอะไรเข้ามาบ้างหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาราหูย้ายนะครับ คุณเตรียมตัวอย่างไรดีนะครับ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลานะครับ ดาวราหูย้าย Be a beacon ครับ Be an inspiration light the way of order ครับ มีความโดดเด่นในการเป็นผู้นำมากๆ ดังนั้นเนี่ยชื่อเสียงครับเกิดขึ้นครับ ความสำเร็จในทิศทางการงานเติบเกิดขึ้น คุณได้ไพ่คิงสามใบเนาะ คิงสามใบน่าแสดงว่ามันมี leader ขึ้นมา มันมีผู้นำขึ้นมา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้นำในองค์กร ผู้นำในกิจการการงาน ผู้นำในในแฟชั่น ผู้นำในธุรกิจ คุณจะมีความโดดเด่นมากๆนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตัวคุณจะเป็นเหมือน inspiration ให้กับคนอื่น ชีวิตของคุณเหมือนเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นด้วยนะครับ ดังนั้นอย่าปิดกั้นศักยภาพตัวคุณเองครับ ออกมาจาก comfort zone safe zone ลองทำอะไรที่คุณไม่เคยทำดู ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีๆนะ มันจะเป็นผลดีกับคุณ แล้วก็ go with the flow ครับ relax and trust accept what is happening go with the flow เนี่ยก็คือไหลไปตามกระแสนะครับ อะไรมันจะเกิดก็ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นนะครับ แต่คุณมีความเชื่อใจว่า ถึงแม้ว่ามันมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นมาในความสัมพันธ์คุณในความรักของคุณ หรือคุณต้องสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป หรือทิ้งบางสิ่งบางอย่างไป ขอให้คุณตระหนักรู้ไว้เสมอครับว่า สิ่งที่คุณเสียไปอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตคุณ หรือไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ดังนั้นจงอย่าเสียดายนะครับ แต่จงยอมรับมันว่าเฮ้ยทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น มันย่อมเกิดขึ้น มันมีเหตุและผลนะครับ ที่มันต้องเกิดขึ้น ผมเชื่อว่านะครับ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลานี้เนี่ย ชาวราศีเมษครับจะ enjoy กับชีวิตมากขึ้น จะเห็นทิศทางมุมมองนะครับ ดีๆ กับชีวิตของตัวเองมากขึ้น จะเห็นคุณค่านะครับในตัวเองมากขึ้นด้วยครับ คุณค่าในงาน คุณค่าในสิ่งที่คุณทำนะครับ แล้วก็มี law of grace ครับเนี่ยครับมันเป็นพลังงานของการดึงดูด ส่วนใหญ่มันเป็นพลังงานของความรักขึ้นมาได้ด้วยนะครับ Be your divine essence dissolve all in grace ครับ ก็คือความรักความสงบ ความเมตตา ความรักโดยไม่มีเงื่อนไข นั่นก็คืออะไรนะครับ ก็คือการเมตตา การอโหสิกรรม การแบ่งปันความรัก การมอบความรัก การเจอใครก็ยินดีนะครับ หรือแม้แต่คุณสูญเสียความรักไปนะครับ คุณถูกบอกเลิกนะครับ หรืออะไรก็ตามอ่ะ จงเมตตาจงให้อภัยนะครับ จงมองมันว่าเฮ้ยเขาเป็นครูทางจิตวิญญาณของคุณที่ทำให้คุณรักตัวเองมากขึ้น หรือเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาล้วนเป็นครูล้วนเป็นประสบการณ์ให้กับคุณนะครับ ดังนั้นหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาเนี่ยผมรู้สึกว่า เมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานของตัวเองได้นะครับ เป็นพลังงานของความรักนะครับ คุณจะดึงดูดครับ สิ่งดีๆเข้ามาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่ใช่เฉพาะแค่ที่ไพ่บอกนี้นะครับ แต่จะดึงดูดอีกเยอะแยะเลยครับ ลองมาดูกันนะครับว่า ไพ่มีอะไรอยากจะแนะนำคุณ หลังจากวันที่ สิบเจ็ด ตุลาครับ ราหูย้ายครับ ชาวราศีเมษเตรียมตัวอย่างไรนะครับ I have all the true and resolve to create success ครับ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ การอ่านหนังสือ การลงทุน การพาตัวเองไป take course ไปเรียนนะครับ ในสิ่งที่คนสนใจนะครับ ในสิ่งที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย สามารถสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคุณ มันคือจังหวะครับ มันคือจังหวะที่คุณไม่ควรแบบหยุดการเรียนรู้อ่ะ People love to pay me for my work แล้วก็งานของคุณธุรกิจของคุณอ่ะ คือ ใน message ของไพ่คือผู้คนรักที่จะจ่ายเงินให้กับงานของฉัน ดังนั้น งานธุรกิจหรือสิ่งที่คุณทำอ่ะ คุณต้องรู้สึกว่า มันให้ความคุ้มค่ากับลูกค้าของคุณ เมื่อมันคุ้มค่าลูกค้าชอบการบริการของคุณดีนะครับ สินค้าของคุณดีมีคุณภาพดี ช่องของคุณดีมีคุณภาพดีอะไรต่างๆ คนจะมาหาคุณเองนะครับ เออ ดังนั้นคุณอาจจะไม่ต้องไล่หาเงินก็ได้ แต่เงินอาจจะเข้ามาหาคุณง่ายๆก็ได้นะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ดังนั้นการเตรียมตัวของคุณก็คือ อาจจะเป็นข้อความ message ประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ